สวัสดีครับ นี่นะครับเราจะพามาดูรถ หัวลากนะครับคันที่เราลงขายไว้สามแปดห้า น่าจะใช่ราคาประมาณนี้แหละ คันนี้นะครับ เราก็จะออกไปวิ่งงานแล้วนะครับ ขายไม่ได้แต่เราก็ยังวิ่งงานได้อยู่นะครับ คันนี้ กำลังจะออกไปบิ๊กซีอุดรนะครับ อ่า สภาพพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้ มีแอร์ครบ ของเต็มรถนะครับเพราะยังรถยังวิ่งงานอยู่ มีสายลิฟต์สายลิฟต์ของบิ๊กซี ข้างบนนู้นมีแอร์ไฟฟ้าอีกหนึ่งตัวนะครับ เสียงเทอร์โบร้องดีจังเลย ไม่มีเยิ้มเลยสักจุดหนึ่งนะครับ ดูยาง ยาง ยางดีนะครับยางดีหมดเลย แต่ยางหน้าเริ่มกินแล้วนะครับ แขนวี ไม่มีแตกนะครับแขนวีไม่มีน้ำมันเยิ้ม น้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับรถคันนี้ มีตรงนี้เยิ้ม อ่า นี่ครับ เกียร์ สวยๆนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ แต่ว่ามันเปื้อนเฉยๆ เดี๋ยวให้ไปดูข้างบน อึ๊บเดี๋ยว สักครู่นะครับ อึ๊บ อ๋อจะเปิดแอร์ก่อน กำลังจะออกไปวิ่งงานนะครับ เห็นไหมครับตรงนู้น แอร์ไฟฟ้า อุปกรณ์เต็ม เบาะ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ระบบไฟ มองเห็นไหมเอ่ย รถคันนี้วิ่งมา หกแสนห้าหมื่น สี่พัน สองร้อยสองกิโลนะครับ เต่ากระต่าย ใช้ได้นะครับเต่ากระต่ายอ่า ตัวนี้เดี๋ยวถ้าถ้าลมเต็มแล้วมันก็จะหายไปนะครับ ลมเต็มก็จะหายเบรกมือเอาเบรกมือลงก็จะหาย ทุกอย่างให้หมดเลยนะครับมีประกันมีป้ายภาษี มี มีพาสปอร์ตนะครับมีพาสปอร์ตรถด้วยพาสปอร์ตข้ามลาวนะครับรถคันนี้ผมวิ่งข้ามลาวอยู่ประกันลาว ประกันลาวก็มีนะครับนี่ประกันลาวมีประกันชั้นหนึ่งมี แล้วก็ ภาษีเต็ม แอร์ไฟฟ้าใช้ได้ ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ สวยๆพร้อมใช้งาน ภายในครบหมด เปิดไฟก่อนเปิดไฟอ่าสว่าง ลกไหมครับคนขับผม ทุกอย่างใช้ได้หมด เปิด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 กระจังหน้าหน่อย อ่า ใช้งานได้ทุกทั้งทั้งหมดนะครับลมตัดแล้ว นี่ครับ ไฟติดหมดทุกดวงนะครับ มีพัดลม พัดลมตัวนี้ใส่เสริมไว้นะครับใส่เสริมไว้ เวลาเราจอดสตาร์ทเครื่องจอดนอนอะไรเงี้ย มันจะได้ช่วยให้แอร์เย็นขึ้นแล้วก็ ถ้าเกิดพัดลม ความร้อนมันเยอะแรงดันมันเยอะมันจะทำให้ตัวนี้ระเบิดนะครับ ก็เลยใส่พัดลมช่วยไปสองตัว ความร้อนไม่มีครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนทุกอย่างปกติ เช็คถึง ไปเลยไปเลย ไฟติดหมดนะครับ ไฟติดทั้งคัน ไปแล้วนะครับบิ๊กซีอุดร ผมลงขายไว้สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับใครจะ มาเอาก็มาเอานะครับ ไม่มาเอาผมก็วิ่งงานอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร ยังใช้งานได้อีกยาว หัวเก๋งก็นิ่มๆนะครับ ไปแล้วไปใช้ได้หมดทุกดวง บิ๊กซีอุดรครับ เที่ยวแรกของเดือนหยุดไปนานครับ คนขับเพิ่งกลับมา คนขับไป หว่านข้าวหว่านปุ๋ยมาครับ ที่นครสวรรค์ ไปแล้วครับ บิ๊กซีอุดร รับเงินทุกเดือนนะครับถึงขายไม่ได้ก็ยังรับเงินทุกเดือนนะครับ สิ้นเดือนมาก็ได้รับเดือนหลายหลายตังค์อยู่ครับ ไปแล้วครับเกียร์เกอร์ใส่นิ่มหมดนะครับไม่มีดัง ครับสวัสดีครับ